สวัสดีครับ ชื่อบอสครับ ตัวละครชื่อแม็คครับ ผมว่าผมเบลอร์ตั้งแต่วันที่ 4 แล้วอะครับ เพราะมันมีแบบซีนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าแบบเป็น dialogue ง่ายๆอะครับ แต่อยู่ดีๆมันก็ blank ไปอะพี่ blank แบบปกติเราต้องรับ react อะไรอย่างงี้จากคนอื่นใช่ไหมครับ แล้วแบบเหมือนตอนนั้นอะผมแบบใครพูดอะไรมาคือผมหัวสมองผมแบบจำไม่ได้เลยอะแล้วก็แบบหลายสถานการณ์แบบ มันเป็นซีนที่แบบ 13 คนนะครับ ทุกคนยืนกันไล่ dialogue แต่ละคน ซึ่งทุกคนอะเล่นดีมาก แล้วผมก็แบบ ผมก็ต้องพูดของผมให้ได้อะอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็หนักครับ แต่ว่าจะเป็นหนักทางด้านแบบร่างกายมากกว่าครับ ก็แบบโดนซัดโดนพี่เขาแบบผลักลงทรายแล้วแบบ ก็ต้องรับหลาย ๆ take อะพี่แบบ ซีนหนึ่งก็ ล้มผมว่าถึง10อะ10 ครั้งได้ครับ ไม่มีครับ แต่ว่ามีบาดเจ็บแค่ซีนเดียวก็คือเนี่ย แบบผมอะลงเอาดอกไม้ไปให้เลลา แล้วพื้นมันแข็ง ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ แต่ล้มทรายไม่เป็นไรครับ มันนุ่มมันนุ่มครับ ทางอารมณ์ ช่วงแรกๆยังมึนๆอยู่ครับพี่ยังแบบยังจับทางไม่ถูกอะครับ แต่พอแบบ ช่วงหลังๆผมรู้สึกว่าผมคิดว่าผมเล่นได้นะครับ คิดเองครับ ไม่รู้เหมือนกัน คิดเองเออเองครับ คิดว่าได้ครับคิดว่าเราเต็มที่แล้วครับ คือผมไม่รู้กองอื่นเป็นไง เพราะว่าเรื่องแรกอะพี่ ก็สนุกดีนะครับ ทุกคนก็แบบน่ารักดี ทุกคน ทีมงานนักแสดงทุกคนก็สนิทกันแล้วด้วยอะไรเงี้ยพี่แบบ คือผมรู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้มันแบบมันดิ่งนะครับ มันแบบพาทุกคนแบบเปราะบางขึ้นนะผมว่านะด้วยการที่แบบพักผ่อนน้อยด้วยอะไรเงี้ยเรื่องเครียดในอารมณ์ต่างๆเนี่ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแบบคุยกันได้ทุกเรื่องอะครับพี่ใช่ ผมว่าท้ายๆมันยิ่งพีกอะอารมณ์แต่ละคนมันก็น่าจะยิ่งแบบ ดิ่งกว่านี้พี่แต่คิดว่าทุกคนต้องผ่านไปได้พี่และคิดว่าแบบ มันจะเป็นเรื่องสนุกอีกเรื่องหนึ่งเลยในชีวิตอะไรเงี้ยครับ ผมว่าแต่ละคนมันก็เหนื่อยไม่เหมือนกันนะพี่แบบคนละแบบครับคนละแบบทั้งบางคนก็ด้านจิตใจบ้างบางคนก็ร่างกายบ้างครับ แต่เชื่อว่าทุกคนแบบฮีลตัวเองได้ครับทุกคนเก่งครับใช่ ดีครับแบบคือพี่เขาไม่ได้โวยวายพี่แต่แบบผมแค่ตกใจอะเพราะผมเป็นคนแบบ เลิ่กลั่กแล้วก็ตกใจอะพี่ผม กลัวคนง่ายอะครับใช่ใช่แต่แบบผมเข้าใจว่าเขาอะ ตั้งใจแบบมีเจตนาดีอะครับใช่ อืมโอเค ผมว่าโอเคนะครับผมว่ามันสนุกดีนะพี่อารัมแต่ผมอะก็ไม่เคยผมก็ไม่รู้ว่ากองอื่นเป็นไงอะแต่ผมว่าเอ้ยสนุกดีครับ มันเหนื่อยอะไรเงี้ยมันเหนื่อยก็จริงแต่ว่า ผมรู้สึกว่า เราได้อะไรบางอย่างอะนะพี่แบบรู้สึกการแสดงมันแบบ ดิบเถื่อนดีอะแต่ละคนอะไรเงี้ยที่แบบผ่านเวลาด้วยกันมาเป็นปีอะครับรู้สึกว่าแบบทุกคนก็คือผมดูบางทีผมว่างผมไปดูหลังมอนิเตอร์ผมรู้สึกว่าทุกคนแบบแสดงกันดีมาก อันนี้ผมคิดเองนะพี่ผมก็ไม่ <laughs> แต่ผมคิดว่ามันดีอะใช่สนุกดีครับ